มาเบิ่งฮวกกบครับ สร้างอัดสายเลี้ยงฮอดกบ <laughs> โอ้เอา
เขาก็งงเลยนะแต่ว่าโอ้
เป็นซุแนวเนาะเอาซุแนวเลยเนาะโอ้อันนี้
สามารถเพาะฮวกได้นี่ก็ ดีแล้วเพิ่นว่าสิ
สุดยอดเนาะ มีฮวกกบข้างบ้านเลยนี่ พื้นที่ ใส่พื้นที่เป็นประโยชน์อีหลีวะ อันนี้มันได้จักมื้อนี่ฮวกมันซ้ำนี่นี่
ประมาณ 20มื้อครับ
20มื้อ จักมื้อมันกัดหางประมาณ
มัน20กว่ามื้อเลยอันนี้
อันนี้อิหยัง
ขายไปมื้อวานนี่ครับหมดมื้อวานนี่ลูกกบมันเป็นลูกกบเป็น
ฮวกบ่ ขายจังได
ลูกกบขายตัวละบาท
โอ้
ฮวกก็โลละ200 ครับ
พี่มาเบิ่งพี่อันนี้บ่ใหญ่ติ
อันนั้นแม่พันธุ์ไอ้เลี้ยงไว้แม่พันธุ์ไว้
โอ้แม่พันธุ์กบมาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแหน่ คือเฮ็ดดีแท้เบิ่งนี่ฟาร์มกบเฮ็ดป่าเขาให้กบอยู่พร้อมติ เลี้ยงในป่าเขาเลยตินี่โอ้เพิ่นเฮ็ดดีครับนี่แหม เบิ่งนะครับนี่ เลี้ยงใส่ป่าเขาเลย โอ้เต้นยงเยงยงเยงเลยพุ่น นี่กบ คุณครับเฮ็ดปลูกเขาใส่พร้อม นี่ครับไอเดียดีไอเดียดีนี่ข้างบ้านเลยครับนี่ มองอาศัยมองหากินมันครับนั่นป่าเขา งามพร้อม ขี้กบก็เป็นปุ๋ยเห็นบ่นี่ โอ้ย ถ้ามีคนอยากซื้อแม่พันธุ์นี่ขายบ่นี่
ขายครับ
พ่อแม่พันธุ์ขายจังได
พ่อแม่พันธุ์คัดแล้วก็ คู่ละ50 บาท
โอ้คู่ละ50 บาทบ่แพงบ่แพง
ครับเขาขาย100 นี่
โอ้ ย
ลงหม่องอื่น
โอ้ยสิได้บับ เบิ่งแล้วนี่แหม่ เบิ่งคือเฮ็ดดีแต่ว่าเฮ็ดให้หน้าห้องน้อยๆเป็นตาฮักซั่นแหม ไว้ให้กบอยู่แหมโอ้นี่ข้างบ้านครับเฮ็ดไว้หน้าบ้านเลย เจ้าคือเฮ็ดดีแท้วะ เบิ่งปีให้หน้าน้อยพื้นที่บ่ต้องหลายครับนี่ โอ้เฮ็ดดีเนาะ
ใช่
อันนี้ผักไผ่ พี่มาเบิ่งมาพามาเบิ่งแหน่โอ้ยมาอธิบายให้ฟังแหน่นี่เฮ็ดจังได๋คือเฮ็ดดีแท้ให้หน้าน้อยนี่ <laughs> โอ้ยเป็นตาฮักแท้
เพราะเมื่อกี้เพาะกล้าขายเพาะอีกสองรอบแล้ว
โอ้ยเพาะกล้าขายพร้อม
ครับ อันนี้กล้าเขาลกไปหมดแล้ว
โอ้อันนี้ผักพาย
พอได้สองรอบก็เลยดำหน้าใส่
โอ้ยคือเฮ็ดดีแต่เฮ็ดต่ออ้ออยู่แหมเบิ่ง
โอ้ยญาติกันตัวกล้า
ญาติกัน
แม่น
ขายมัดจักบาท
มันละ5 บาทมาถอนเอาเองครับ
โอ้ยดีคัก อันนี้เลี้ยงหยังนี่
มันเอาปลาดุกให้มันไข่ ตกในปลาดุกไงมาบัดนี้เห็นมันคือสิไข่ก็เลยเอา
โอ้ก็เลยขังไว้
ครับ
แต่ว่าขังไปบ่อดินมันก็สุดยอดเท่านั้นโอ้คือเฮ็ดดีแท้ เบิ่ง ไฮ่นาครับนี่เฮ็ดน้อยๆเฮ็ดต่ออ้อเป็นตาฮักอีหลีวะ <laughs> เอ้ยเบิ่งสวนเพิ่นแหม สุดยอดสุดยอด พื้นที่จักไรอยู่นี่
2 ไร่ครับ
โอ้ยพอดีๆเลยเฮียนพร้อมสวนพร้อมนาพร้อม เบิ่ง
สระก็ไปสามงานเหรอมั้ง
นี่สะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เจอสระ
เบิ่งมันเฮ็ดไหม เฮ็ดคลองน้อยๆครับนี่ คลองน้อยๆ อันนี้ก็ โอ้ให้หน้าเจ้าแม่ยังได้เฮ็ดดีเด้ <laughs>
หน้าแล้งก็ ปลูกผักก็
โอ้หน้าแล้งหน้าแล้งเอาเขาออกปลูกผัก
ปลูกโหระพาพวก
โอ้
กะเพราพวกนี้แหละ
โอ้นี่ครับไอเดียอย่างดีเลยเด้อครับนี่ เบิ่งไว้เป็นไอเดียเลยทั้งนำกันแท้กับปลูกกระท่อมนี่ มัน นี่เห็ดกอกน้ำเปิดใส่ครับ
กระท่อม น้องสาวเพิ่นอยู่เขากระโดงเพิ่น เอามาให้ปลูกก็ได้ปลูกทิ่มไว้
โอ้นี่ไฮหน้าไหม ไฮหน้าเห็ดตอเออยู่นี่ไหม อันนั้นมองสูบน้ำที่นั่น
มันมองไง
คันโซ่วะ
ใต้เขาครับผม
โอ้ยคันโซ่เห็ดแบบโบราณโอ้พี่กบหลุดออกมานี่
นั่นน่ะมันก็หลุดออกหลายอยู่ครับอยู่ในไฮ่นานี่แหละ
โอ ยหลุดออกกันอยู่ไฮหน้าคือเก่าครับนี่นี่กบพุ่น ไปแล้ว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 โอ้ยไฮหน้าหน่อยๆเห็ดตอเออยู่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเป็นไอเดียเลยครับ บ้านสวนบ้านสวน นี่ครับต่อน้ำใส่เป็นห้องเป็นห้อง นาแล้งกะเมื่อเพิ่งเป็นเห็ดคลองน้ำหน่อยๆครับ อ้อมหน้าไปเลยครับนี่อ้อม นี่อยู่หน้าบ้านนี่ครับนี่เบิ่งคันโซ่ คันโซ่ไว้สึกวิดน้ำใส่ให้หน้า คุณเบิ่งบรรสาน้ำนี่ครับอยู่หน้าบ้านเด้ครับนี่หน้าบ้านพุ่นบ้านครับ พุ่นบ้านมีถังน้ำพร้อม โอ้ยพุ่นเพิ่น สาน้ำ เดี๋ยวพายางเบิ่งบอมๆโอ้ไอเดียดีไอเดียดี ให้หน้าไหมเฮ็ดต่ออยู่เป็นตาฮักคัก เบิ่งนี่ โอ้พื้นที่2 ไร่ครับเฮ็ดได้งามคัก บ่ต้องไปเฮ็ดหลายครับนี่บ่ต้องเฮ็ดหลายนี่เฮ็ดหน้าซุมือนี่ เบิ่งหุ่นสระปลา นี่ ข้างคู่สระเพิ่นก็สับลงมาเฮ็ด ปลูกข้าวได้ครับนี่ ซิดน้ำใส่เลย นี่สระปลา บักอย่างไง ปูเลี้ยงอีหยังแหน่ในสระปลานี่ปลาหยังแหน่
ปลาไอ้สลิดปลาเข็งครับ
ปลาสลิดปลาเข็งปลาสุเนียวติ
ครับปลาดุกก็มีปลาคอรวมกันมัน
โอ้อันนี้อีหยังนี่กบคือกันติ
กบขายหมดแล้วครับ
โอ้ขายดีคักเนาะ
ได้เอาชุดใหม่มาลงเลย เอาว่าสิเอาลูกมันมาลงแหละเพิ่นขอซื้อไปเบิดเมื่อวาน้
โอ ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งผักไผ่ กอเขาบัดยวงสีงามเนาะนี่แหม
แม่นครับ
เออ เบิ่งมันสระน้ำใส่อัน กล้วยหยังนี่
กล้วยบ้านเฮานี่แหละกล้วยอิหยังดอกอันเอามาจากบ้านแม่พุ่นละ
กล้วยอีอองบ่ กล้วยอีอองนี่มันบ่
ครับแม่นนี่
โอ้ใส่น้ำบาดาลติ
บ่ครับน้ำสระนี่แหละปั๊มขึ้นเลยครับ
โอ้ใส่น้ำสระปั๊มขึ้นถัง
ครับ
โอ้เฮ็ดดีตัวนี้แหม น้ำแห้งบ่
บ่ครับ
โอ้ยเบิ่งต้นบักพร้าวจักปีนี่
3 ปี
ต้นบักพร้าว3 ปี
ครับ
เป็นหน่วยไป
ตั้งแต่อยู่กรุงเทพกำลังมาอยู่บ้านได้3 ปี
โอ้ยุงสี่ล่ะครับนี่มันสุดยอดตัวนี้แหม อยู่ข้างเฮียนซ้ำนี่แหม เบิ่งครบสูตรเลยบุญ เถียงหน้าข้างสระกระพอง ปาดมันเป็นคลองอ้อมไปพุ่นเลยติ
ครับยาวไปฮอดข้างหลังพุ่นล่ะ
อ้อมเฮียนเลยบ่
บ่ครับอยู่ไปสุดแค่ข้างหลังครับ
โอ้เพิ่นเฮ็ดดีคักครับนี่ พุ่นกอไผ่ โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดีไอเดียดีคักว่ะ ข้างหลังปลูกหยังแหน่หลังบ้าน
ปลูกไอ้ปลูกป่าเฮ็ดป่าหลังบ้าน
เต้โอ้ยย่างไปเบิ่งก่อน
ต้นยางนาต้น พะยุงต้น ป่าหลายอย่างอยู่
เป็นสร้างพร้อม เฮ็ดเกษตรพร้อมโอ้เก่งคักว่ะ มีให้หน้าทางนั้นก็แม่นติ
อันนั้นของแม่ของน้องชายแม่เนี่ยบ้านหลังเขียวของแม่เป็น
โอ้ เบิ่งป่าหลังบ้าน เฮ็ดได้จักปีปลูกได้จักปีแล้วนี่
3 ปีครับ
เอองามเด้อว่ะ โอ้ยป่าก็มีนาก็มี สวนก็มีครับนี่ หุ่นเตาเผาถ่านตินั่น ปาดบักฮุงหยังคือ จังหน่วยใหญ่แท้ บักฮุงพันธุ์หยังนี่สร้าง
บ่ฮู้ครับเดี๋ยวเก็บให้ไปจักลูกไปลองเบิ่งว่า
โอ้ลองเบิ่งลองเบิ่งมันกรอบบ่
แต่ว่าไอ้พวก
มาได้ของฝากพร้อม
หมูมันมาเก็บไปมันบอกว่ากรอบดีเลย
นี่สร้างเพิ่นโอ้แน่นอนอีหลีว่ะ เฮ็ดเป็นซุแนวนี่คนเป็นช่างนี่เขาเอิ้นว่า หัวสร้างสรรค์เด้คนเป็นช่างหัวดัดแปลงเด้ค่อยสิเป็นช่างได้
ศึกษาโว้ยอาจารย์โจรจันใดพุ่นแล้ว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณโอ้นี่ได้ของฝากพร้อมพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยววางไว้ก่อนชมสวนเป็นป่าเพิ่นก่อน โอ้ยสวนเพิ่นคืออยู่ดีแต่ว่า
มันก็บ่หลายดอกพื้นที่มัน
พอดีอย่าไปเฮ็ดหลาย
ครับ
เฮ็ดหลายมันดูแลบ่ได้
เห็น
เออ
เป็นมะฮอกกานีก็เก็บมาจากพุทธสมุทรสาคร
ไม่
มาเพาะเอา
พี่ มีกระท่อม อยู่ข้างสระพร้อม แม่หม่องนั่งเล่น โอ้อันนั้นเฮ็ดไว้ให้อาหารมันตินั่น
ครับเป็นไอ้หว่องปลามัน
เอาอิหยังไว้นั่น
เน่ากินเสียไปนี่แหละ
เอาเฟี้ยงบ่
เพราะผักบุ้งอะ ผักบุ้งอะแต่ก่อนมันเต็มแล้วกำลังให้เด็กน้อยมันมาเอา
โอ้
แต่ก็ให้มันเอาไว้ไอ้
โอ้ ร่มรื่นครับ ร่มรื่น ร่มรื่นดีเนาะ นี่โถเป็นตาอยู่ โอ้ เดี๋ยวบัดหลังกะสิมาชมใหม่เด้นี่ มันน้ำแห้งบ่หน้าแล้ง
บ่ครับ
โอ้ย คือดีแท้วะ เบิ่งปลาไหม โอ้ มันเฮ็ดดีครับ เฮ็ดดี
ปลามีแต่บักซ้ำ
กระท่อม ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับผม ฝากกดติดตามนำแน่ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ